โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะผมก็มาอยู่ในเกมอ่าเอ้า Call of Duty Mobile นะผมก็วันนี้จะมาเล่นโหมดอ่าเป็นโหมดอะไรไม่รู้ Shipment คืออะไรไม่รู้เป็นเหมือนแบบเป็นโหมดใหม่เนาะไม่ได้เล่นมานานแล้ว ลองเล่นซะหน่อย อ่าซึ่งผมได้ลองไปเล่นตาหนึ่งแล้วคือมันเกิดกันใกล้มาก นะแล้วมันโอ้โหมันแบบเกิดปุ๊บวิ่งไปนิดเดียวก็ยิงกันเลยนะผม ก็ ไปลุยกันเลยดีกว่านะผม โอเคเจอแล้ว ครับโอ้โหเรามีเวลร้อยขึ้น แต่ฝั่งนี้เราไม่รู้เลยว่าเขาเวลเท่าไหร่ โอ้มีตัวเท่ด้วยไม่เคยเห็นมาก่อน โอ้เหมือนจะมาแล้ว ดูดิแมปมันแค่นี้เองนะแค่ฝั่งนี้กับฝั่งเนี้ยดูดิ มันใกล้กันมาก โอ้โหแหลกมาก มาแล้วเลือกเลย ยิงยิงโอ้โหแตกไปจังหวะนี้ อ่ามีคนโดนระเบิดเว้ย เข้าหลัง จังหวะนี้หลังแตกครับหลังแตก เข้ามาจังหวะนี้ยิง ตรงกลางมันยึดตรงกลางมันยึดตรงกลางมันยึด จังหวะนี้ไม่ไปปาดไม่ปาด เฮ้ยอื้อหือโดนยิง เอามีดไปปาดไม่โดนเลย โอ้แหลกมากโอ้โหมันลูกซองยิงเลยเนี่ย คนลูกซองยิงคนลูกซองยิง เฮ้ย ระเบิดเหยียบฝังไว้ก่อนครับจังหวะนี้ ตาย เฮ้ยมาไงเอาตาย จังหวะนี้ฟักลูกหยอกครับ เฮ้ยตาย ตายยับยูยี่ ปาเข้าตรงกลางครับจังหวะนี้ตูม ตาย เออ ให้กูเติมกระสุนกระซีให้เติมกระสุนกระซี หลังแตก โอ้สุดจะหมดแล้วทุกคน เราต้องหาเก็บปืนว่ะ ศูนย์สิบเอ็ดนัดศูนย์สิบเอ็ดนัด
Contact with enemy!
อือ ตายเลยกูอือ
Hardpoint contested. Capture the objective. Hardpoint identified.
ข้างหลังนี้ข้างหลังนี้ข้างหลังนี้
Hostiles have the hardpoint. I'm down! Need backup! I'm down!
อือหือไปทำอะไรกันนู้นไปทำอะไรกันนู้นก็แตกก็แตกก็แตก
Reloading! Cover me! Friendly hunter-killer drone deployed. Reloading!
เฮ้ย
I'm down!
อือหือตัวมันเกิดมาข้างๆว่ะ
I'm hurt! We tied for the lead. We've taken the lead.
ฟักลูกหยอด
Target
ตูม ตูม
Hunter-killer drone on standby.
ตายกันให้หมด ตายกันให้หมด เอาระเบิดไปกิน เอาระเบิดไปกิน ไหน อืม
Changing mag!
เฮ้ย ปล่อยวิ่งไปได้ยังไง เฮ้ย ปล่อยวิ่งไปได้ยังไง
Enemy contact!
เออ ตูมกลายเป็นโกโก้ครันช์ เฮ้ย โอ้โอ้
Changing mag! Cover me!
โอ้โหเยอะแยะ เยอะแยะ ขอเติมศูนย์ ขอเติมศูนย์ก่อน
Contested. Hardpoint contested. Hunter killer drone ready for deployment. Hardpoint contested. Hardpoint contested. Hardpoint lost. Friendly hunter killer drone deployed. Hardpoint is
อือหือโดนแม่งฟันหลัง
contested. Hostiles have captured the hardpoint.
โอ้โห แม่งนักดาบ
Enemy in sight! Hardpoint lost.
มันอยู่ตรงกลาง มันอยู่ตรงกลาง อะไร
Locked down. Hardpoint contested.
ฟักลูกหยอดมาจังหวะนี้ หยอดหน้าไปหนึ่งที ตาย
Down! Need backup! Capture the objective. Hardpoint lost. Hunter killer drone deployed.
ขอเติมศูนย์ก่อนได้ไหม เฮ้ย
Hardpoint is ours. Hardpoint contested. Hostile stealth chopper inbound. Hostiles have the hardpoint. Enemy in sight!
เออ
Hardpoint locked down. Hardpoint contested. Enemy airstrike incoming. Be careful. Hardpoint contested. Counter U A V is up.
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยศัตรูมายังไง เออ โดนยิงคาร์บอม
Hostiles have captured the hardpoint.
ลุยดิเฮ้ยลุย
U A V recon standing by. Repeat, U A V recon is standing by.
เพื่อนไปยิงมาแล้วเพื่อน
Hardpoint is ours. Ready to jam enemy
เออโอ้โหฮอแม่งยิงมันฮอมา ต้องยิงฮอทุกคนฮอมันแรงมากฮอมันแรงมาก
Capture the objective.
ต้องยิงฮอละ
Friendly hunter-killer drone deployed.
อย่าให้ผมได้ลูกหยอดอย่าให้ผมได้ลูกหยอด
Hardpoint contested.
อย่าให้ผมได้ลูกหยอดครับ อืม
Hunter killer drone on standby.
อืม
Keep on them. We're winning this one. Hardpoint contested. Hunter killer drone deployed.
ศัตรูไปไหนหมดศัตรูไปไหนหมดเฮ้ยนี่ไงตูม
Hardpoint contested.
ตูม อือ ถึงร้อยห้าสิบแล้ว victory victory ปีเป็ด จังหวะจังหวะที่เดินยิงมาโง่ๆอืม เออเหอะเข้าตะเหล็ก <laughs> ยิงคือแบบว่าไอ้ไอ้หมดเนี่ยแม่งแบบเกิดมาปุ๊บแม่งเงินได้เลยอ่ะเออคือเกิดปุ๊บวิ่งมาแบบแค่ตรงกลางอ่ะหรือว่าแค่โผล่ไป แค่ยึดพื้นที่อ่ะคือแม่งยิงกันแหลกอ่ะ ซึ่งเล่นแล้วอืมมันมันดีว่ะผมเพิ่งกลับมาเล่นด้วย ซึ่งไม่ได้เล่นนานนะ โอเคได้ อี พี มาเยอะเลย โอ้ปลดสโคปเยอะแยะ อันนี้คืออะไรมีดเหรอ โอ้ได้ลายอะไรมาเต็ม ได้ปืนด้วย โหยิงไปแปดสิบเอ็ดตัว โอ้ยนี่ก็ยิงเยอะ ซึ่งผมจะบอกว่าอ่าอันนี้ผมเล่นในคอมก็จริงนะมันไม่ได้เจอพวกในโทรศัพท์อย่างเดียวนะมันก็จะปนแบบว่าพวกในคอมและในโทรศัพท์มารวมๆกันด้วยนะ ก็มันก็จะเจอคนโหดบ้างหรือว่าไม่เจอคนโหดบ้างนะ ซึ่งตอนนี้ก็ดีไปที่ฝั่งเขามีคนโหดอยู่แค่คนเดียวนะซึ่งที่ผมโดนเอาลูกซองโดนลูกซองยิงหลังอ่ะเออ ซึ่งก็ฝั่งนู้นก็น่าจะมีคนเล่นคอมคนหนึ่ง แล้วก็ผมคือเป็นคนที่เล่นคอมคนหนึ่งแล้วนอกนั้นก็น่าจะเป็นโทรศัพท์ไม่ก็คอมนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ มันไม่ได้เขียนว่า พี ซี หรือว่าเป็นแบบพวกโทรศัพท์เป็นสัญลักษณ์อะไรไว้ ก็โอเค ก็สำหรับโหมดนี้ก็รู้สึกว่ามันมากนะผมก็ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมว่าจะลงเกมอะไรก็ ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ผมด้วยนะครับผม ก็ไว้เจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบาย